เมื่อยามเช้าแสงเงินแสงทองเริ่มส่องขอบฟ้า สาลิกาบินมาบินมาร้องเพลงกังวาน มวลบุพาแย้มกลีบรายรำเบิกบาน ต่างขับขานขับขานร้องเพลงอวยชัยให้กัน
เด็กๆคะวันนี้เป็นโอกาสอันดีของเด็กๆนะคะ ที่พี่ๆจาก WWF นะคะเขาจะมาจัดกิจกรรมเกี่ยวกับ อะไรเอ่ย วันรักต้นไม้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ กิจกรรมกับพี่ๆเขาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากิจกรรมนั้นสนุกหรือไม่ นะตั้งใจทำนะลูกพร้อมหรือยังคะ ดีมากแถวตรง เดี๋ยวเชิญพี่เลยค่ะ
เด็กๆคะเราสวัสดีพี่ๆวิทยากรพร้อมกันนะลูก1 2 3
ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตบมือต้อนรับพี่หมีแพนด้าของเราก่อนดีกว่านะครับ มาไหมเอ่ย หมีตัวนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับช่วงหลินหุ้ยหลินปิงนะฮะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ขององค์กร WWF นะครับองค์กรตลอดขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หมีของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โหน่ารัก
เก็บไว้ นานๆ ฝากเอาไว้ ในใครต่อใคร ที่ว่า ฝากเรื่องราวให้เรา ฝากให้ฟังในใจ
ทุกๆวัน
ยามเช้าแสงเงินแสงทองเริ่มส่องขอบฟ้า สาลิกาบินมาบินมาร้องเพลงกังวาน มวลบุพาแย้มกลีบรายรำเบิกบาน ต่างขับขานขับขานร้องเพลงอวยชัยให้กัน
วันนี้เป็นวันจันทร์
ฉันจะปลูกทานตะวันให้รอบรอบบ้าน
พรุ่งนี้วันอังคาร
บ้านไม่รู้โรยฉันจะโปรยริมรั้ว
ต่อมาก็วันพุธ
ฉันจะปลูกสายอยู่ตรงท้ายครัว
พฤหัสแน่นขนาดไปทั่ว
มองดูรอบตัวเต็มไปด้วยพันไม้ พอถึงวันศุกร์ฉันก็ลุกขึ้นมาเมียงมองหัวใจฉันคับพองฉันมองต้นไม้ด้วยใจเบิกบานวันเสาร์ตอนบ่ายบ่ายต้นไม้พันไม้ก็แลละลาน ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแสนสุขสำราญกับวันอาทิตย์ ลาลาลาลา ลาลาลาลาลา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 
วันนี้เป็นวันจันทร์
ฉันจะปลูกทานตะวันให้รอบรอบบ้าน
พรุ่งนี้วันอังคาร
บ้านไม่รู้โรยฉันจะโปรยริมรั้ว
ต่อมาก็วันพุธ
ฉันจะปลูกสายอยู่ตรงท้ายครัว
พฤหัสแน่นขนาดไปทั่ว
มองดูรอบตัวเต็มไปด้วยพันไม้ พอถึงวันศุกร์ฉันก็ลุกขึ้นมาเมียงมองหัวใจฉันคับพองฉันมองต้นไม้ด้วยใจเบิกบานวันเสาร์ตอนบ่ายบ่ายต้นไม้พันไม้ก็แลละลาน ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแสนสุขสำราญกับวันอาทิตย์ ลาลาลาลา ลาลาลาลาลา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 